สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เป็นวันจันทร์ที่ 3 นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาวางแผนวิเคราะห์นะครับทิศทางราคา วันนี้มีอยู่ 3 คู่ที่จะมาใช้สำหรับวางแผนของวันจันทร์นี้นะครับ มาเริ่มคู่แรกนะครับ เป็นคู่ New USD New USD ผมก็มองว่าตอนนี้ราคาอาจจะไหลตัวลงไปต่อได้ ผมมองจากราคาโลตรงนี้นะครับ ตรงนี้เขาสามารถทำโลใหม่ได้นะครับ โลใหม่ต่ำกว่าโลเดิมหรือโลเก่าตรงนี้ได้ บ่งบอกชัดเจนว่าราคาได้มีการ breakout แล้วก็กลับมาวิ่งในทิศทางฝั่งขาลงตรงนี้ ในจังหวะนี้ท่านสามารถหาโอกาสที่จะเข้าเล่น sell ได้นะครับ ถ้าเกิดท่านไม่ทราบว่าจะรอเข้าจุดไหน ผมแนะนำให้เอา Fibo เข้ามาจับ โดยการจับนะครับ จับจากปลายไส้ high ลากลงมายังปลายไส้ low นะครับ ตรงนี้ ก็จะได้เส้น Fibo มาหน้าตาแบบนี้นะครับ ดังนั้นเราจะมาโฟกัสนะครับ โฟกัสที่จะเล่นไปในทิศทางฝั่งขา sell โดยเราจะดูจากแนวรับแนวต้านฝั่งซ้ายมือเข้ามาอ้างอิงด้วยนะครับ คือแนวรับแนวต้านตรงนี้นะครับ ก็มาค้นหานะครับว่าตำแหน่งไหนของ Fibo ที่สัมพันธ์กับแนวรับแนวต้านบ้างนะครับ 38 นะครับ 38 ก็มีโอกาสที่ราคาขึ้นมาถึงแล้วจะกลับตัวนะครับ ผมมาเล็งเอาไว้จุดนี้นะครับ เล็งเอาไว้จุดนี้ เหนือ 38 ขึ้นไปสักเล็กน้อยเผื่อแท่งเทียนขึ้นมาทิ้งไส้ณบริเวณจุดนี้ แล้วก็ไหลตัวกลับมาปิดต่ำกว่า 38 ได้ประมาณนี้ ผมจะตั้ง pending เอาไว้ที่จุดตำแหน่งนี้นะครับ ตำแหน่งนี้ นี่คือจุดตำแหน่งแรกที่ผมจะโฟกัสเข้าเล่น sell ตำแหน่งนี้ผมจะเข้าไปทดสอบตลาดว่ามีโอกาสที่จะบดแรงขึ้น แล้วก็มีโอกาสที่จะลงได้หรือเปล่า ตรงนี้ผมจะออกเป็น lot size เล็กๆนะครับ และ lot size ที่ผมจะไปออกอีกตำแหน่งหนึ่ง คือตำแหน่ง 61 นะครับ คือตำแหน่งนี้นะครับ เลย 61 ขึ้นไปสักนิดหน่อยนะครับ 2 ตำแหน่งนี้มีโอกาสที่ราคาขึ้นมาถึงแล้วจะทุบตัวลงได้นะครับ ตำแหน่งนี้ แล้วก็บวกกับเทรนตอนนี้นะครับ กลับมาวิ่งในทิศทางฝั่งขาลงนะครับ อันนี้คือเงื่อนไขที่ 2 เงื่อนไขที่ 3 ก็คือ Low นะครับ low ใหม่สามารถทะลุผ่าน low เก่าตรงนี้ได้ เห็นไหมครับ หลาย ๆ องค์ประกอบนะครับสำหรับคู่ New Zealand USD ก็มีโอกาสที่ราคาจะลงต่อได้อีกนะครับ ดังนั้นจึงให้ทุกท่านโฟกัสที่จะเข้าไปในทิศทางฝั่งขา sell โอเคนะครับ ส่วน stop loss ของเราก็ควรวางเหนือ high ตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดกลับไปหลุด high ตรงนี้ขึ้นไปเมื่อไหร่ มีสิทธิ์ที่จะกลับมาวิ่งในทิศทางฝั่งขาขึ้นอีกรอบนะครับ โอเค คู่ต่อไปเป็นคู่ New Funk นะครับ New Funk ก็เช่นกันนะครับ ตอนนี้ราคาได้วิ่งไปในทิศทางฝั่งขาลง โดยการทำ high ต่ำลงไปเรื่อยๆนะครับ มีโอกาสที่จะทำ high 3 ตรงนี้ได้ โดยจังหวะที่ราคากลับมาพักตัวตรงนี้เราจะโฟกัสเล่นไปที่ทางฝั่งขา sell โดยการลากเอา Fibo มาจับเพื่อจะหาจุดการย่อตัวของราคา การจับเราจะจับจาก high ตรงนี้ลากลงมายัง low ตรงนี้นะครับ ก็จะได้หน้าตา Fibo แบบนี้ ดังนั้นเรามาโฟกัสนะครับ โฟกัสเล่นไปที่ทางฝั่งขา sell จุดแรกนะครับ จุดแรกที่เราจะเข้าเล่นเมื่อราคามาถึงนะครับ มาดูนะครับว่าจุดไหนจะเป็นไปได้มากที่สุดนะครับ เราจะดูแนวต้านฝั่งซ้ายมือประกอบด้วยนะครับ เพื่อจะให้ได้เป็นไปมากที่สุดนะครับ จุดแรกนะครับ จุดแรก 50 ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับ ตรงนี้อาจจะมีการเหวี่ยงตัวนะครับ เหวี่ยงตัวขึ้นมาแล้วก็กลับลงมาอีกรอบนะครับ แล้วก็ระดับ 50 ก็จะมีความสัมพันธ์ของเส้น Channel หรือเส้น Trend Line ตรงนี้อยู่นะครับ ถ้าเกิดราคาขึ้นมาถึงมีสิทธิ์ที่จะกลับตัวลงได้นะครับ ถ้าถาม 38 นะครับ มีสิทธิ์ไหมก็มีสิทธิ์นะครับ เดี๋ยวเราดูอีกแท่งหนึ่งนะครับ เราดูอีกแท่งหนึ่งถ้าเกิดแท่งกลับมาปิดเป็นแท่งสีแดงได้นะครับ เราก็สามารถเปิดออเดอร์ sell ได้ โดย SL ของเราก็วางเอาไว้เหนือปลายไส้ตรงนี้ได้ เพราะ 38 ก็มีโอกาสกลับตัวได้เหมือนกัน คือ 1 เป็นจุดการพักตัวของ Fibo แล้วก็ 2 อยู่ใกล้ระดับของ Trend Line หรือเส้น Channel ตรงนี้ แล้วก็ 3 นะครับ ประกอบกับแนวต้านตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ แนวต้านตรงนี้ก็มีโอกาสที่จะกลับตัวได้เช่นกันนะครับ ที่ระดับ Fibo 38 คือตำแหน่งนี้ เราดูแท่ง confirm อีกแท่งหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดท่านเห็นแท่ง confirm หรือแท่งขาลง ปิดเป็นแท่งสีแดงแบบนี้ท่านก็มีโอกาสที่จะเล่นไปที่ทางฝั่งขา sell ได้นะครับ มีโอกาสที่จะลงมา ทะลุ low ตรงนี้ได้ ส่วน SL ของท่านก็ไม่ต้องวางเอาไว้เหนือ high ตรงนี้นะครับ ให้ย้ายมาวางที่เหนือ high ตรงนี้แทนนะครับ ก็บวกกับ SL กับ TP คำนวณกัน ก็ถือว่าได้เปรียบพอสมควรนะครับ SL ห่างกัน นิดเดียว ส่วน TP ท่านก็สามารถมามองที่จุดตำแหน่งนี้ได้เลยนะครับ ถ้าเกิด เห็นแท่งกลับตัวเป็นแท่งสีแดง ทุบลงแบบนี้นะครับ อันนี้คือจุดสังเกต ถ้าเกิดใครอยากจะวาง pending นะครับ ผมแนะนำเอาไว้ 2 จุด จุดแรกอยู่ที่ 50 ตรงนี้ และจุดที่ 2 นะครับ จุดที่ 2 ก็ให้มาวางเอาไว้ที่สัก 76 นะครับ 76 ตรงนี้ ประมาณนี้ จริงๆก็เล็งเอาไว้ที่ 61 นะครับ เนื่องจาก 61 กับ 50 ค่อนข้างที่จะใกล้กันพอสมควร ผมจึงย้ายมาที่ 76 ตรงนี้ ส่วน SL นะครับ ก็วางเอาไว้เหนือ High ตรงนี้ ถ้าเกิดหลุด High ขึ้นไปเมื่อไหร่ มีสิทธิ์ที่จะวิ่งไปในทางฝั่งขาขึ้น แต่ดูจากทรงนะครับ ก็ผ่านขึ้นไปได้ยากนะครับ มาดูนี้นะครับ มาดูเห็นไหมราคาขึ้นไป เกิดการเป็น sideway นะครับ ตอนนี้หลอกเรานะครับว่าจะ วิ่งไปในทิศทางฝั่งขาขึ้นนะครับ ตอนนี้ก็หลอกขึ้นไปเล็กน้อยก็กลับลงมาชน SL ตรงนี้ หลอกแค่ครั้งเดียวนะครับ อันนี้ก็วิ่งกลับมาวิ่งในทิศทางฝั่งขาลง มีโอกาสที่จะ กลับ มาถึงฐานที่เขาได้เกิดตอนแรกคือฐานตรงนี้ได้นะครับสำหรับคู่นิวฝัง โอเค คู่สุดท้ายเป็นคู่ออสนิวซีแลนด์ออสนิวซีแลนด์ใน time frame day 1นะครับ ค่อนข้างที่จะมีความสำคัญพอสมควรนะครับใน time frame นี้ ผมก็วิเคราะห์จาก time frame day 1ก็เห็นว่าตอนนี้เขานะครับลงมาทดสอบในจังหวะที่ 3 ที่เส้น trend line พอดี ตรงนี้มีโอกาสสูงที่ราคาจะพุ่งขึ้นนะครับ ตรงนี้ ถ้าเกิดใครอยากเข้าเล่นนะครับ ก็ให้วาง SL เอาไว้ด้านล่างตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดเข้าเล่นใน time frame day 1แต่ถ้าเกิดท่านอยากหา SL ที่ใกล้ลงมานะครับ ก็แนะนำให้ซอย time frame ลงนะครับ ตอนนี้เราเห็นแล้วนะครับว่าแนวโน้มของทิศทางราคาคู่ออสนิวซีแลนด์จะเป็นไปที่ทางฝั่งขาขึ้นนะครับ อันนี้เราจะโฟกัสเล่นขึ้นนะครับ ดังนั้นเราจะมาซอย time frame ลงเพื่อหาจุดเข้าเล่น buy ก็ มาใน time frame H1 ก็เห็นหน้าตาแบบนี้นะครับ ตรงนี้เราจะโฟกัสเล่น buy เมื่อราคาลงมา retest ตำแหน่ง high ตรงนี้ หรือตำแหน่งแนวรับตรงนี้ ถ้าเกิดราคาลงมา retest ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เราจะเข้าเล่น buy นะครับ ส่วน SL ของเราก็ วางเอาไว้แค่ปลายไส้ low ตรงนี้ เห็นไหมครับ เดี๋ยวเรามาวัดตำแหน่งดู ถ้าเกิดเราเข้าเล่นตรงนี้ ก็ประมาณ 200 กว่าจุดนะครับ 200 กว่าจุดถ้าเทียบกับ เข้าเล่นใน time frame day 1 day 1ก็ประมาณ 600 กว่าจุดนะครับ แบบนี้จะได้เปรียบกว่านะครับ ซอย time frame ลงคือ 1 ท่านต้องเจอจังหวะเข้าเล่นใน time frame ที่ใหญ่ คือ time frame day 1 ตอนนี้ผมเห็นโอกาสที่ราคาจะดีดตัวขึ้นนะครับ เพราะลงมาทดสอบเส้น trend line แล้วก็ 2 ท่านก็ซอย time frame ให้เล็กลงเพื่อหาโอกาสเข้าเล่น buy ที่ราคาดีที่สุดนะครับ เพื่อเมื่อผมนะครับซอยมาใน time frame H1 ผมก็เห็นหน้าตาของราคาแบบนี้นะครับ ตรงนี้ก็บ่งบอกได้ชัดเจนเหมือนกันว่าราคามีสิทธิ์ที่จะลงมา retest แล้วก็ดีดตัวขึ้นนะครับ ตรงนี้ เพราะว่าราคาทะลุกรอบ sideway ตรงนี้ขึ้นไปนะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้คือ sideway นะครับ แล้วก็ราคาได้มีการทะลุหรือ breakout ผ่านขึ้นไป นิสัยของราคาเมื่อ breakout ผ่านขึ้นไปนะครับ ราคาจะลงมา retest ณจุดที่เขาได้มีการ breakout ตรงนี้ ท่านก็รอโฟกัสเล่น buy ณจุดตำแหน่งตรงนี้ได้นะครับ ตรงนี้ได้ อาจจะมาทำ low ที่ 2 ตรงนี้นะครับ เกิดเป็น up trend จังหวะนี้ได้นะครับ เกิดเป็น up trend ตรงนี้ ก็เป็นไปได้สูงเหมือนกันนะครับ ที่ราคาจะลงมาทดสอบจุดนี้แล้วก็ดีดตัวขึ้นไปต่อได้ ดังนั้นจึงให้ทุกท่านรอโฟกัสเข้าเล่น buy จะดีที่สุดนะครับ โอเคนะครับ ส่วน SL ของเราก็อยู่ใต้ low ตรงนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ผมว่าเป็นไปได้สูงนะครับ คู่ออสนิวซีแลนด์ก็ 3 คู่ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็แนะนำให้ทุกท่านเอาไปศึกษาเพิ่มเติม แล้วก็เอาไปต่อยอดกับระบบเทรดของท่านต่อไปนะครับ ผมยินดีมาก วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ขอให้ทุกท่านโชคดีทำกำไรได้หลักแสนหลักล้านกันทุกท่านครับ สวัสดีครับ